รีวิวหูฟังสุดหล่อสุดเท่ Marshall MOTIF A.N.C นอกจากหน้าตาที่มันดูหล่อและดูดีแล้วเนี่ย เรื่องของเสียงเรื่องของฟีเจอร์มีอะไรให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้มากมายกับหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มารีวิวให้ฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่หลายๆ คนน่าจะรอคอยต่อมาจากตัวของ Marshall MINOR III นะครับผมที่หน้าตาแบบนี้นะดูหล่อเหลาดูโดนตกไปหลายคนแล้วนะครับผมด้วยหน้าตาเนาะเรื่องของคุณภาพทรงคุณภาพเสียงพี่ตี๋โอก็ได้พูดไปแล้วก็ตี๋ ice ก็ได้พูดไปในตัวของ Marshall MINOR 3ปะทะกับตัวของ AirPods 3 ไปแล้วนะครับผมซึ่งก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นตัวที่ต่อยอดนะครับเป็นรุ่นที่ high ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งซึ่งหลายๆ คนรอคอยรุ่นนี้กันมาแบบว่าเยอะมากๆก็คือตัวของ Marshall MOTIF A.N.C นะครับผมนะคือรุ่นนี้นี่เองนะซึ่งด้วยความที่มันเป็นรุ่นที่สูงกว่านะครับผมเขาก็จะเพิ่มตัวของฟีเจอร์ เพิ่มของลูกเล่นอะไรเพียบๆเข้ามาในตัวนี้เลยนะ มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างยังไง ถ้าใครเนี่ยชอบรีวิวดีๆแบบนี้นะครับผมอยากเจอรีวิวแบบว่าอะไรแบบนี้กับอาตี๋รีวิวนะครับผมยังไงก็ฝากกด subscribe ให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะ จะได้มาเจอรีวิวดีแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับในตัวของ Marshall MOTIF A.N.C ตัวนี้นะครับผมอย่างแรกให้ดูกล่องก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปยุ่งกับตัวน้องเขานะ ตัวกล่องก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม Marshall MOTIF A.N.C ซึ่ง A.N.C อันนี้แน่นอนย่อมาจากตัวของ Active Noise Cancelling นะครับผมนั่นก็แปลว่าตัวนี้เนี่ยจะมีระบบตัดเสียงรบกวน อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะที่หูฟัง True Wireless ในรุ่นระดับ high เนี่ยต้องมีใส่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าการตัดเสียงเป็นยังไงบ้างนะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องตัวกล่องนะครับผมเขาแถมอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวแกะให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับจริงๆก็แกะมาแล้วล่ะในตัวกล่องนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็จะเป็นถ้าจริงๆก็จะมีตัวของหูฟังนอนอยู่ในนี้นะฮะและด้านล่างนะครับจะเห็นว่าเป็นโลโก้ Marshall นะซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่อยู่นะที่อยู่เลยเหรอที่อยู่ของพวก ear tip นะครับผมหรือว่าจุกหูฟัง เพราะว่าตัวของ Marshall MOTIF A.N.C ตัวนี้นะครับผมเป็นหูฟังแบบ in ear ก็ต้องมาคู่กับจุกหูฟัง ซึ่งจุกหูฟังตรงนี้เนี่ยก็มีให้เลือกแบบ S M L นะ ซึ่งในหูฟังตัวนี้นะครับผมเขาใส่เป็นตัว M ไซส์ M มาให้นะ ถ้าใครหูใหญ่หูเล็กอะไรก็ว่ากันไปแล้วค่อยมาเปลี่ยนจุกนะครับให้มันพอดีกับรูหูของเราเขาก็มีมาให้เปลี่ยนถึง 3 ไซส์นะครับผมอยู่ในกล่องเนาะและนอกจากตัวจุกหูฟังนะครับผมถ้าเราปึ๊ดตัวนี้ออกมานะครับปึ๊ดตัวนี้ <laughs> ถ้าเราปึ๊ดตัวนี้ออกมา ก็จะมีคู่มือนะครับผมคู่มืออยู่ในกล่องเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้ เปิดขึ้นมาดึงออกมาก็จะมีตัวของสายชาร์จนะครับสายชาร์จ USB-C to USB-A นะให้เรา ชาร์จตัวน้องเขานะครับในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวุ่นวายกับตัวน้องหูฟังกันเลยแล้วกัน อย่างแรกถ้าพูดถึงก็คือต้องพูดถึงเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับผมแน่ด้วยความเป็น Marshall หลายๆ คนก็น่าจะเห็นรูปแล้วล่ะนะครับ ด้วยความ Marshall ดีไซน์นะครับผมก็จะมี texture นะครับออกเป็น ลายหนังๆนิดหน่อยแต่จริงๆคือมันเป็นพลาสติกนะที่เขาขึ้นรูปขึ้นลายเป็นลายหนัง ซึ่งตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละมันเป็นประเด็นทำให้หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็โดนตกมาแบบว่าไม่ทันได้แบบฟังคุณภาพเลยนะแค่หล่ออย่างเดียวก็ได้ใจฉันไปแล้ว <laughs> นะแล้วก็แถมด้วยความมันเป็นสีดำด้วยแหละนะครับผมสีดำก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Marshall ลำโพงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์นี้หมดเลยนะแถมยังมีคำว่า Marshall นะครับผมอยู่ตรงฝาตรงนี้ด้วยนะครับผมเด่นๆเลยแล้วก็มีแบบมีความเป็นมีครอบตรงนี้ด้วยนะ ทำให้ดูเสริมความหล่อความเท่ขึ้นมาแหละตัวของ Marshall Minor 3 ไม่มีนะครับมันจะเป็นโลโก้อย่างนี้เฉยๆนะแต่ดูของ MOTIF ก็จะดูมีแบบกิมมิคเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมตรงกลางนะครับผมก็จะมีปุ่มไว้สำหรับกด pair เชื่อมต่อกับมือถือต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในเลยแล้วกันนะครับ ฟ้า พรามนี่ตรงนี้มันก็จะมีความเป็นกิมมิคนิดนึงก็คือแบบว่าเปิดขึ้นมาก็จะแบบติดขึ้นมาเป็นแบบนี้ว้าวแล้วก็จะเจอคำว่า EST นะครับผม 1962 ตั้งแต่นะครับเป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายทุยไม่ใช่นะตั้งแต่ 1962 นะครับผมก็เป็นแบบว่าตั้งแต่Marshall เริ่มต้นก่อตั้งบริษัทมาอะไรประมาณนี้นะครับผม 1962 เลยนะแล้วจะเจอกับหูฟังแบบนี้นะครับ นะกล่องก็ดูดีดูหล่อดูเท่นะครับผมถามว่าเรื่องของน้ำหนัก ก็ไม่ได้หนักมากถือว่าจะเอาพกใส่กระเป๋าเสื้อก็โอเคไม่ได้หนักมากนะครับผมอ่ะด้านใต้ลืมด้านใต้ก็จะเป็นรู USB-C นะครับผมเอาไว้ชาร์จ นอกจากจะชาร์จด้วยสายแบบ USB-C ตรงนี้แล้วนะครับผมตัวกล่องเขาก็ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายได้ด้วยนะ เอามาวางปุ๊บก็ชาร์จได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิมมิคในเรื่องของการชาร์จนิดหน่อยนะ มายุ่งวุ่นวายกับตัวของหูฟังด้านในกันเลยดีกว่านะครับ หยิบออกมาพรับนี่หูฟัง ก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม เป็นหูฟัง in-ear นะครับ ดีไซน์สีดำเท่ๆ พร้อมกับโลโก้ของจอมมารบูพามโลโก้ Marshall แต่ถ้าดูทรงนะ มันจะมีความเป็นแบบว่าหนาๆขึ้นมาหน่อยนะครับของตัวหูฟังเนี่ยอยากจะให้ดูก็คือความหนาๆหน่อย แล้วก็ตรงก้านนะครับผมตรงก้านก็จะสั้นๆ สั้นๆกว่านะ ถ้าลองเทียบกับตัวของMinor นะครับผมถ้าลองเทียบกับตัวของ Minor ก้านจะเห็นว่าสั้นกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ในฝั่งของ Minor 3เนี่ย อันนี้จะมีกิมมิคนิดนึงก็คือตัวด้านใต้นะครับ ด้านใต้จะเป็นแบบหมุดสีทองทองนะ แต่ตัวของ MOTIF จะไม่มีหมุดสีทองทองนะ เสริมความเท่นะครับผมเสียดายนะถ้าแบบเสริมมีสีทองเพิ่มเข้ามาอีกนี้ก็จะเท่มากเลยนะครับ และถ้าลองเอามาเทียบกับตัวหูฟังของ AirPods กันบ้างนิดหน่อยนะ เอามาเทียบกันแบบพอหอมปากหอมคอ AirPods Pro นะครับว่าแบบไซส์ขนาดเอยเป็นยังไงนะครับ ก็จะออกมาเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าด้านหลังอ่ะของ Marshall นะครับจะมีความแบบหนากว่าปึ๊กๆกว่าเยอะเลยนะในตัวของ AirPods ก็จะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับผมในรูปทรงต่างกัน เลยก็เหมือนกันนิดหน่อย <laughs> นี่ลองเทียบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดวลกันเต็มๆอีกทีนึงแล้วกัน อันนี้มาลองเทียบดีไซน์ให้ดูกันแบบเบาๆว่าแบบดีไซน์เหมือนกันต่างกันประมาณไหนนะครับผมที่แน่ๆอันนี้คือสีดำแล้วก็ดูเท่มากนะครับและด้วยความเท่แบบนี้แล้วพอมาใส่อยู่ในรูหูแล้วก็ใบหูของเรานะครับมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจากที่ลองใส่มาแล้วนะ มันมีความแน่นกระชับหูแบบว่า พอดีอ่ะไม่ได้แน่นมากจนเกินไปนะครับผมไม่ได้แน่นมากจนเกินไปอันนี้เอาแล้วนะอยู่ดีๆก็เข้าสู่โหมด ANC ตัดเสียงไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับก็ถือว่าใส่แล้วกระชับใบหูแบบพอดีเลยนะแบบว่ามันไม่ได้แน่นจนเกินไปถ้าใครที่ ชินกับการใส่แบบ in-ear อยู่แล้วนะครับผมถือว่าเป็นการใส่ที่สบายแต่ถ้าใครที่แบบเป็นคนที่ชินกับการใส่แบบ earbud แบบหูฟังอย่างตัวของ Miner แบบนี้เป็น Marshall Miner แบบนี้ที่เป็น earbud นะครับผมก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะมีความแน่นกว่าปกตินิดนึงถ้าใครยังไม่ชินกับการใส่แบบ in-ear นะครับผมแต่ถ้าใครชินแล้วการใส่แบบ in-ear ของ MOTIF A.N.C ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการใส่ที่สบายอยู่นะครับผมไม่ได้แน่นจนเกินไปไม่ได้รู้สึกว่าอื้ออึ้งและที่สำคัญคือมันเป็นสีดำใส่แล้วดูแบบ มีความเท่ขึ้นมาอีกปึ๊กหนึ่งเลยนะ และความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกได้หลังจากการใส่ไปนิดนึงก็คือ ผิวของหูฟังนะครับมันจะมีความแบบสากๆนิดนึงนะบางคนอาจจะชินกับหูฟังที่มันเป็นผิวมันๆแล้วมาเจอกับผิวสากๆตรงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใส่ไปใส่ไปก็อาจจะเริ่มชินก็ได้นะครับผมไอ้ต้องบอกไปนิดนึงเผื่อใครแบบชินแบบผิวมันๆนะ ดีไซน์แล้วก็การใส่ไปแล้วนะบางคนก็อาจจะมามองในเรื่องของการเชื่อมต่อเพราะว่าเอามาใช้คู่กับ iPhone เอามาใช้คู่กับมือถือ Android นะครับผมอันนี้บลูทูธเป็นยังไงก็คือ Marshall MOTIF A.N.C ตัวนี้นะครับผมใช้เป็นบลูทูธตัวใหม่ล่าสุดบลูทูธ 5.2 นะครับผม 5.2 ซึ่งจะช่วยส่งเรื่องของสัญญาณเวลาดูหนังฟังเพลงแบบนี้เนี่ยให้มันมีความ delay น้อยนะครับผมแล้วเขาก็ยังมีแอปพลิเคชันที่ใช้ควบคู่กันนะครับผมนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Marshall Bluetooth นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าอะไรหลายๆอย่างได้เพียบๆเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาพูดกันในเรื่องของแอปพลิเคชันนะแต่การเชื่อมต่อก็ควบคู่กับแอปพลิเคชันได้นะครับผมอันนี้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมและพอเราเชื่อมต่อไปปุ๊บเนี่ยหลายๆคนก็อ่ะโอเคฉันอยากจะรู้แล้วล่ะว่าคุณภาพเสียงล่ะของตัว Marshall MOTIF A.N.C ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมหลังจากที่ตี๋ ice แล้วก็ทีมงานได้ลองช่วยๆกันฟังแล้วนะครับผมผลปรากฏออกมาว่าตัวของ Marshall MOTIF A.N.C ตัวนี้นะครับผม เรื่องของเสียงตัวนี้เฮ้ยถ้านะอันนี้ลองไปเทียบกับตัวของ Marshall Miner 3 นะครับผม Miner 3 ถือว่าเฮ้ยมันมีความ มันมีความแบบว่าโอ้โหต่างชั้นกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมเสียงดีขึ้นจากตัวของ Minor 3 ขึ้นมาเยอะเลยนะครับเสียงจะมีความใสความเคลียร์มากขึ้นจากตัวของ Minor 3 ที่ตี๋ ice เคยพูดไปว่าเสียงมันจะแน่นๆอื้อๆอึงๆมีระยะเวทีเสียงที่ใกล้กับหูเรามากๆแต่ตัวของ MOTIF A.N.C ตัวนี้นะครับผมมันมีเวทีเสียงที่ขยับออกไปเรียกได้ว่ามีความกว้างทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้แน่นจนเกินไปนะครับผมถ้าเทียบกันอยู่ใน 5 ระดับก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ 3.5 ถือว่าเป็นความกว้างของเวทีเสียงที่กำลังดีกำลังฟังเพลงสนุกได้แบบในหลากหลายแนวนะครับผมแล้วย่านเสียงโดยรวมนะครับผมถือว่าเฮ้ยเสียงแหลมทำออกมาได้ดีนะครับผมไม่ได้มีการแบบว่าเสียงแหลมจนแบบบาดหูนะเสียงกลางเสียงเครื่องดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าเสียงคนร้องนะครับผมทำออกมาได้ดีมีเสียงเคลียร์ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของเบสใครที่อยากจะเน้นเบสตึ๊บๆหน่อยอาจจะไม่ได้ตึ๊บมากขนาดนั้นนะครับผมยังคงมีความมีเบสอยู่นะมีเบสอยู่แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วในแอปพลิเคชันเขาสามารถปรับพวก Equalizer ให้มันตรงกับสไตล์ของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้คือเสียงแบบต้นฉบับนะครับผมเสียงแบบต้นฉบับใครอยากจะปรับเองก็ไปปรับได้ให้มันเหมาะกับเราอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าเรื่องเสียงนะครับผมโดยรวมมาตรฐานเนี่ยถือว่าเฮ้ยทำได้ดีแล้วก็ถ้าคิดว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เน้นฟังเพลงที่มันมีความแบบว่าแน่นๆขึ้นมาอย่างจะตัวของเพลงร็อกก็ได้นะครับผมร็อกก็จะฟังสนุกฟังมันขึ้นก็ด้วยความที่มันเป็นแบบหูฟังของ Marshall ที่เป็นแบรนด์ของเครื่องดนตรีเนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของใส่ใจเรื่องของเสียงเครื่องดนตรีให้มันมีความมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าใครเป็นแบบสายดนตรีอะไรแบบนี้ฟังก็จะฟังสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากเรื่องของการฟังเพลงนะครับผมฟีเจอร์ที่เสริมเพิ่มเติมทำให้รุ่นนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้นะก็คือตัวของการมี Active Noise Cancelling นะครับผมหรือว่าระบบตัดเสียงจากที่ลองฟังแล้วก็เปิดตัวของระบบ Active Noise Cancelling ตัวนี้นะครับผมถามว่ามันเป็น Active Noise Cancelling ที่เก่งมากมายพอจะไปสู้ฝั่งของ Sony ฝั่งในตัวของที่เป็นเทพๆในฝั่งของ A.N.C ได้ไหมนะครับผมอาจจะบอกเลยว่ายังสู้กับตัวพวกนั้นไม่ได้นะครับผมมันยังคงมีความแบบเฮ้ยแบบปิด Noise Cancelling กับเปิด Active Noise Cancelling มันมีความต่างกันน้อยมากอาจจะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่มันก็ตัดนะตัดแต่ไม่ได้ตัดแบบเงียบกริบนะครับผมมันตัดอยู่แต่ไม่ได้ตัดเงียบกริบอะ อธิบายยังไงดีใส่พูดแล้วเปิดโหมด A.N.C อ่ะ คนพูดมาอยู่มันก็ยังคงได้ยินนะแต่ถ้าพอเปิดเพลงเสริมเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ยินแล้ว แต่ถ้าเป็นเดี่ยวๆของมันเองอ่ะยังคงได้ยินเสียงคนพูดอยู่นะครับผมและในโหมดที่มักจะมาควบคู่กับตัวของ Active Noise Cancelling นะครับผมนั่นก็คือโหมดของ Transparency นั่นก็คือการที่แบบว่าเปิดรับเสียงรอบข้างเวลาให้เรารู้สึกว่าใส่แบบตัวหูฟังแบบ in-ear แล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกอึดอัดยังคงได้ยินเสียงรอบข้างอยู่กับเปิดโหมดตรงนี้เนี่ยให้เราได้คุยกับคนอื่นได้รู้เรื่องอยู่นะครับผมโหมด Transparency ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีการเก็บเสียงโอเค ฟังคนอื่นได้แบบชัดเจนนะครับผมแต่อาจไม่ได้ดังมากนะครับไม่ได้ดังมากแล้วก็อันนี้จะไม่แน่ใจว่าเกิดกับของ ตี๋ ice หรือเปล่านะมันจะมีบางทีแบบว่ากดไปปุ๊บนะครับ transparency ดังอยู่ข้างเดียวนะบางทีกดจากข้างซ้ายข้างขวาอ้าวดังแค่ข้างซ้ายอย่างเดียวกดจากข้างขวาดังแค่ข้างขวาอย่างเดียวอะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่ออาจจะต้องแบบอัปเดตเรื่องของซอฟต์แวร์เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับผมน่าจะช่วยในแก้ปัญหาตรงนี้นะแต่นี้เจอขึ้นมานิดนึงนะครับผมเลยเอามาพูดนะครับแต่ก็ใดๆก็แล้วแต่นะครับผมในโหมดทั้ง2ตัวอย่าง ANC แล้วก็ Transparency นะครับเขาสามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมในตัวของแอปพลิเคชัน Marshall Bluetooth ได้อีกนะครับผมให้เรากดไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็เลือกตัวของ MOTIF นะครับมันจะมีนี่ในตัวของ Noise Control นะครับให้เราเลือกเลยว่าเฮ้ย Noise Cancellation ให้มันตัดเสียง 100% เลยไหมลดลงมา90 80 อะไรแบบนี้แล้วแต่ว่าใครชอบนะสามารถเปิดได้ว่าจะรับเสียงตัดเสียงได้ระดับไหนนะครับเผื่อใครแบบว่าฟัง 100% แล้วมันอื้ออึงจนเกินไปนะครับก็สามารถเข้าไปปรับเพิ่มเติมได้ที่ Noise Control ในตัวของแอปพลิเคชันนะครับแล้วเราพูดถึงเรื่องการสั่งงานการใช้งานกันบ้างตัวนี้นะครับผมสั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะครับแตะไปที่โลโก้ตัว M เพื่อเป็นการสั่งใช้งานอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะแตะ1ทีเพื่อเล่นเพลงแตะ2ทีเพื่อ skip เพลงไปข้างหน้าแตะ3ทีย้อนเพลงกลับมาข้างหลังนะครับผมแล้วถ้าจะเปิดแบบ ANC หรือว่า Transparency หรือว่าจะปิดก็ตามเนี่ยก็แตะค้างที่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับหรือจริงๆเราไปปรับได้เหมือนกันนะว่าแบบพอแตะค้างด้านขวาจะเป็นเปิด Active นะครับผมหรือว่าแตะค้างด้านซ้ายจะเอาไปปรับโหมด EQ Equalizer แบบนั้นก็ได้นะครับผมสามารถตั้งได้ที่แอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับผมก็จะยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นแต่ที่เรารู้สึกนะมันจะเป็นการแตะที่แบบ ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงคือแบบว่าแตะมันแตะไม่ค่อยแบบแม่นเป๊ะขนาดนั้นนะอาจจะต้องแบบพิถีพิถันในการแตะมันนิดนึงเพราะว่าแตะไปมันอาจจะไม่ค่อยโดนหรือว่ามันไม่ค่อยสั่งเท่าไหร่ขนาดนั้นนะครับผมจากที่ลองมานะแล้วก็มาถึงเรื่องนะครับที่หลายๆคนอยากจะให้พูดถึงเกี่ยวกับการรีวิวหูฟังซึ่งคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงตรงนี้ตลอดเลยก็คือการเอามาใช้ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบว่าเอามาเพื่อฟังเพลงอย่างเดียวดูหนังฟังเพลงอย่างเดียวเพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมือถือก็ตัดพวกพอร์ต 3.5 ทิ้งกันไปหมดแล้วนะครับผมก็เลยต้องหันมาใช้ตัวของหูฟัง True Wireless นะครับซึ่งการเล่นเกมก็จำเป็นเหมือนกันสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็จะแยกซ้ายแยกขวาอะไรก็ว่ากันไปและการ delay ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่หลายๆคนซีเรียสกันมากๆซึ่งตี๋ ice ก็ลองเอาไปเล่นเกมนะครับผมกับทั้งมือถือ iPhone กับมือถือ Android แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งผลปรากฏมาว่านะถึงแม้จะมีแอปพลิเคชันตัวของ Marshall Bluetooth มาช่วยเสริมนะครับผมการเล่นเกมพอเอาไปเล่นเกมจริงๆอย่างตัวของ Call of Duty Mobile นะครับพอยิงปุ๊บเนี่ยมันก็ยังคงมีความ delay อยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้แบบว่าเนียนกริบไม่ delay เลยนะที่เรียกได้ว่าประมาณแบบ เสี้ยววิอยู่เหมือนกันนะครับกดปึ๊กนะกว่าจะยิงอีกแป๊บนึงอะไรประมาณนี้ และนอกจากเรื่องของการเล่นเกมแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะเอาแบบว่าเฮ้ยฉันเป็นสายออกกำลังกายอยากจะเอาไปออกกำลังกายบ้างด้วยความเป็น in-ear อันนี้มันแน่นแน่นอยู่แล้วนะเล่นออกกำลังกายอะไรแบบว่าสบายๆอยู่แล้วไม่มีหลุดนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือที่ต้องเจอระหว่างการออกกำลังกายก็คือเรื่องของเหงื่อนะครับผมเรื่องของเหงื่อเรื่องของน้ำอะไรประมาณนี้ตรงนี้นะครับผมมีการทนน้ำนะครับผมอยู่ที่ระดับ IPX5 นะที่เดี๋ยวจะเสริมเรื่องเหงื่อให้มันทนมากยิ่งขึ้นนะครับผมในตัวของ MOTIF เนี่ยจะมีการกันน้ำได้สูงกว่าตัวของ MINOR 3 นะ MINOR 3 จะอยู่ที่ IPX4 นะแต่ตัวนี้ IPX5 นะครับผมกันได้ เสริมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะก็น่าจะสบายๆนะครับเจอน้ำกระเด็นน้ำกระเซ็นเหงื่ออะไรแบบนี้น่าจะสบายๆนะครับส่วนในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานการฟังหลายๆคนก็ซีเรียสเหมือนกันนะบางคนเอาไปใช้งานระยะเวลานานๆนั่งตัดต่อนั่งฟังเพลงดีดกีตาร์ตุ้งแนงตุ้งแนงทำเพลงอะไรแบบนี้เนี่ย หูฟังเวลาชาร์จเต็มครั้งหนึ่งเนี่ยจะสามารถใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม 4 ชั่วโมงครึ่งนะในการชาร์จกับหูฟัง 1 ครั้งนะครับผมใช้ยาวๆไปนะ4 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเอามารวมกับตัวของเคสชาร์จเอามาใส่ปุ๊บหมดปั๊บชาร์จไปนะครับผมฟังได้ยาวนานแบบสูงสุดเลยอยู่ที่ 20 ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่เยอะไหมก็ถือว่าเยอะอยู่ถ้าดูตัวเลขนะอาจจะเทียบกับตัวของฝั่งตัวของ MINOR 3 หรือว่าตัวของ AirPods Pro อันนี้เนี่ยตัวของMOTIF ตัวนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับผมอาจจะน้อยกว่าตัวพวกนั้นไปนิดนึงนะอันนี้ก็ต้องยอมรับกันนิดนึงนะครับก็โดยรวมๆแล้วนะครับผมเป็นหูฟังที่มีความเท่แล้วก็ถือว่ามีเสียงที่ดีเลยนะเสริมความเท่ความหล่อให้ตัวเองเนี่ยกับหูฟังสีดำมีความเป็น Marshall โลโก้ตัว M ตัวนี้เนี่ยน่าจะชอบใจกันนะครับผมในการซื้อซึ่งบอกว่าเสียงดีไม่ได้มีความแบบว่าซื้อไปแล้วจะผิดหวังขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าไปพูดถึงเรื่องของราคาอันนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกมีการพิจารณาขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายังคงเป็น ตัวที่ยังไม่ได้เข้ามาวางขายในประเทศไทยนะครับผมยังเป็นราคาของต่างประเทศอยู่ซึ่งไม่แน่ใจว่าเข้ามาขายไทยจริงๆเนี่ยจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ถ้าเป็นราคาเมืองนอกจะอยู่ที่219 ดอลลาร์นะครับผมถ้าตีเป็นเงินไทยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณหลัก 9,000 หรืออาจจะ 10,000 เลยด้วยซ้ำนะครับผมกับเรื่องของคุณภาพประมาณนี้ให้ราคาเรื่องของความหล่อก็ปาไปหลายตังค์แล้วเหมือนกัน <laughs> นะครับผม นะยังไงก็รอเข้าไทยมาอีกทีนึงแล้วกันถ้าเข้ามาในไทยแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะมีการเอามาดวลกับตัวของ AirPods Pro กันอย่างจริงๆจังๆว่าเสียงไหนเป็นอะไรยังไงกันแบบว่าให้ชัดๆกันไปเลยยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของอาตี๋รีวิวได้ เรื่อยๆเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นๆที่กำลังคิดว่ากำลังมองหาหูฟังสักหนึ่งตัวหรือว่ากำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่เนี่ยจะได้เอาคลิปของตี๋ ice นะครับผมไปให้เขาช่วยในการตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นว่าจะซื้อตัวของหูฟัง Marshall MOTIF A.N.C ตัวนี้ไหมนะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ